ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ต่อเนื่องกันอีกกับคาบที่ผ่านมานะครับสำหรับเรื่องการดูแลตนเองเมื่อเจ็บป่วยและบาดเจ็บ สำหรับชั่วโมงที่ผ่านมา เราก็จะเรียนใน เรื่องของตาแดงแล้วก็ท้องเสียถูกของมีคมบาดแผลถลอกสำหรับวันนี้ เราจะ มาขึ้นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อย ที่ค้างไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อนักเรียนเข้ามาแล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจฟัง คนไหนยังไม่มาก็รีบมาแล้วก็ตั้งใจฟังฟังย้อนหลังได้ครับ เราไปดูกันเลยครับสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยครับ นี่จะเป็นนี่ครับ ต่อจากคาบที่ผ่านมานะครับสัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยก็จะจำแนกได้ มียุงและมด ยุงและมดกัด ต่อมาก็ผึ้งต่อ หรือแตนต่อยพวกยุงพวกตระกูลไร พวกแมลงป่องพวกนี้ไม่ได้ระบุลงนะครับก็จะคล้ายๆกันความระมัดระวังก็จะเหมือนเหมือนกัน พวกงูพวกนี้ก็จะเหมือนเหมือนกันพวกตะขาบพวกนี้ต่อไปเราไปดูว่า ยุงและมดกัดจะมีอาการอย่างไร สำหรับยุงและมดกัดนี้ก็จะมีอาการ จะมีตุ่ม หรือผื่นแดง ขึ้นบริเวณที่โดนกัด และมีอาการคัน ตามปกติเมื่อเราคันเราก็ต้องกัดเออขอโทษครับ เมื่อมีตุ่มเราเมื่อ ตุ่มเราก็ต้องเกาคันมันคันเป็นปกติ เราก็ต้องยับยั้งไว้ การปฏิบัติตนก็ล้างล้างน้ำล้างสบู่ ล้างบริเวณที่โดนกัดนะครับ หรือเอาน้ำแข็งมาประคบประคบนะครับขอขอโทษ ประคบตัวนี้เป็นประคบนะครับด้วยน้ำแข็งเพื่อลดอาการคันโดยใช้สำลีชุบแอมโมเนีย หอมขี้ผึ้งหรือคารามายเอาคารามายเนี่ยทาที่บริเวณที่โดนกัด ก็จะประมาณนี้ วิธีการปฏิบัติตน ต่อไปเราจะไปดูผึ้งต่อ หรือแตน ไม่รวมพวกแมลงป่องแมลงป่องก็จะ คล้ายๆกันอาจจะ อาจจะหนักกว่านี้อา อาการก็จะปวดแสบปวดร้อนบริเวณผิวหนังที่โดน ต่อยอ่าแล้วก็จะมีรอยแดงรอยแดงช้ำๆบวม สำหรับ ผึ้งต่อหรือแตนต่อยนี้เราก็มีวิธีการปฏิบัติตนเมื่อโดน สัตว์พวกนี้ ต่อยเราก็จะ ใช้วัสดุอะไรก็มีวัสดุที่มีรูหรือหลอดนม หรือ เป็นปากกาก็ได้กดลงไปบริเวณบริเวณที่โดนโดนต่อยเพื่อให้เหล็กในเนี่ยโผล่ขึ้นมา แล้วค่อยใช้ ปากหรือแหนบเอาแหนบเนี่ยแหนบคีบ คีบออกมาดึงดึงดึง ดึงไหล ดึงไหลออกมา ก็จะประมาณนี้ ก็จะไม่รุนแรงถ้าเป็นพวกแมลงป่องพวกนี้ก็จะรุนแรง จะรุนแรงเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ ไอ้ยุงมด แล้วก็ผึ้งต่อ หรือแตน ตอนนี้เรายังไม่ได้เดินทางไกลเข้าค่ายพักแรมถ้าเป็นรุ่นพี่ลูกเสือสามัญเขาก็จะ มีการนอนค้างพักแรมเขาก็จะมีวิธีการป้องกันพวก สัตว์แมลงมีพิษ พวกงูพวกนี้เราประถม ประถม ศึกษาปีที่สองเราก็เดินทางไกลโดยไม่ต้องพักแรม เราก็จะมีวิธีการดูแลตัวเอง ในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้ การป้องกันสัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยก็หนึ่งไม่เล่นบริเวณที่รกมืดหรือ อ่าหรืออับทึบหมายถึงว่าที่ป่าที่รกชักพวกนี้เป็นต้น อ่าไม่แย่หรือรังแกสัตว์หรือ อ่าไม่แย่รังแกแย่รังนะครับแย่รังรังของสัตว์นั่นเองพวกรังต่อรังผึ้งรังแตนพวกเนี้ยที่มีพิษที่จะทำลายเราได้พวกมดแดงมดง่ามมดตะนอยพวกนี้ที่มีพิษ กัดเจ็บ กัดแล้วก็เจ็บปวดได้ แล้วก็ถ้าบริเวณโรงเรียนหรือบริเวณบ้านเนี่ยมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ที่จะเป็นแหล่งซ่องสุมเราก็ต้องกำจัดทำลาย สี่ จัดบริเวณบ้านและ ในบ้านหรือ หรือที่อื่นๆในโรงเรียนหรือว่าที่ชุมชนอะไรพวกนี้ให้ถ่ายเทมีแสงสว่างเพียงพอ ให้อากาศพวกนี้ระบายได้สะดวก ถ้าเป็นชุมชนบางชุมชนก็จะมีพวกอสม เข้าไปดูแล ไปดูแล พ่นน้ำยุงลายเป็นต้นพวกนี้ ในเขตในเมืองเราก็จะมี พวกอสมเทศบาลมีรถอะไรพวกนี้ไปพ่น พ่นฉีดฉีดยากันยุงอะไรพวกนี้เป็นต้นเพื่อที่จะทำลาย พวกยุงป้องกันสัตว์มีพิษ ต่อไปเราไปดูสไลด์ต่อไป ประโยชน์ของการดูแลตนเองจากการเจ็บป่วยและบาดเจ็บก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่มีโรคอื่นมาแทรกซ้อน ไม่แพร่เชื้อ อ่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเป็นต้น อ่าแล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องหยุดเรียนเสียเวลาเรียนเรียนไม่ทันเพื่อน เพื่อนๆก็คิดถึงเราก็คิดถึงเพื่อน อ่าคิดถึงคุณครูคิดถึงโรงเรียนคิด คิดถึงคุณครูประจำชั้นเป็นต้นก็จะประมาณนี้อ่าแล้วก็ อ้าวเราไปดูแบบฝึกหัดกันอ่ามีไหมวันนี้อ้าวมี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  เกือบลืม อ่าคำถามอ่านักเรียนก็แคปหน้าจอไว้ อ่าหรือแมนก็กดหยุดแล้วเราก็ค่อยทำคำถามมีอยู่ว่าให้นักเรียนบอกอาการและวิธีปฏิบัติตนจากสัตว์หรือแมลงมีพิษกัดต่อยก็มียุงผึ้งต่อ ประมาณนี้ตอบวิธีทำยุงมีอาการอย่างไรวิธีปฏิบัติตนผึ้งต่อมีอาการอย่างไรวิธีปฏิบัติตน ก็จะประมาณนี้ อ่าไม่ต้องยกตัวอย่างอ่าบอกมาเลย ก็ ทำลงในสมุดครับทำลงในสมุดวิชาสุขศึกษาหรือถ้านักเรียนไม่มี สมุดหรือไม่ได้เอาสมุดเราก็ทำในใบงานทำสวยๆเขียนชื่อตัวเองให้ชัดเจนอ่า